สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่ๆสมาชิก ท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนาะอาจจะแวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยสวัสดีด้วยนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ มัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่25นะครับมกราคม 2567 นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราก็ถือว่าปังนะครับพี่ๆปังมากๆนะครับเมื่อวานนี้เนาะ ท่านใดที่จับวินก็แตก3ตัวนะครับแล้วก็ตัวเจาะก็มาด้วยเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมให้9กับ3นะครับวิ่ง3รูด9นะครับเฉพาะกิจนะครับผลที่ออก27895นะครับ27895นะครับผมเนาะก็ ท่านใดรูดที่9นะครับ ท่านใดรูดที่9เข้าไปที่95นะครับตรงๆเลยนะครับผมเนาะแต่ว่าในรอบเนี้ยไม่รู้ว่ามีพี่ๆสมาชิกท่านใดทันหรือเปล่าเพราะว่าผมลงช้าเนาะในรอบเฉพาะกิจเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ทันผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับ95373นะครับในรอบนี้ถ้าเกิดใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่53แล้วก็73ส่วนของเราสายเจาะมา35ตรงๆเน้นไม่ใช่ตรงๆเน้นๆนะครับเนาะเขาออก53เนาะมาในตัวเน้น ส่วน3ตัวที่ผมให้ไป935ผิดแต้มเดียวนะครับผิดแต้มเดียวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครจับวินที่ได้ตารางนะครับเข้าไปเต็มๆนะครับ953นะครับ ส่วนในรอบปกติให้6ไม่ใช่ให้6ผลที่ออก66129นะครับใครรูดที่9นะครับพี่ๆเข้าไปที่9229นะครับก็มาในตัวเจาะเนาะ นะครับยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับ ส่วนในรอบ VIP 32335นะครับรอบสุดท้ายนะครับพี่ๆถ้าใครตามเลขวิ่งเนาะเด้งบนเด้งล่างอีกแล้วนะครับเข้าไปที่ นะครับ3223แล้วก็35ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ถ้านับเป็นรอบนะครับแตก4หน่อย นะครับพี่ๆแตก4หน่อยเนาะนะครับ95เฉพาะกิจนะครับแล้วก็53แล้วพิเศษ แล้วก็2992นะครับรอบปกติแล้วก็นี่เลยนะครับ2335นะครับก็แตก4หน่อยนะครับเมื่อวานนี้ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝาก บ้านไว้เช่นเคยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ สำหรับเลขตารางวันนี้นะครับพี่ๆมี0มี1มี7นะครับ มี5มี4นะครับ แล้วก็ มี9นะครับ750491นะครับ สายวิ่งสายรูดวันนี้ผมให้ไป วันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลข1นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข7นะครับ วิ่ง1รูด7นะครับผม 10 14 15 19นะครับ 70 74 75 79นะครับ3ตัวให้ไปที่1 1 7 9 1 7 9แล้วก็7 1 0นะครับ นี่เลยเนาะ79 10นะครับ แล้วก็15 70นะครับผม1กับ7ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้ก็ขอให้มา4นอยอีกเนาะขอให้แตก4นอยอีกนะครับผมเนาะก็ท่านใดที่ชอบจับวินนะครับก็ตามตารางเลยนะครับหรือว่าท่านใดชอบสายวิ่งสายรูดสายเจาะนะครับก็ตามที่ตัวผมเน้นให้นะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ